J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะเด็กๆขา อ่าเด็กๆขาวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ซึ่งวันนี้นิทานของคุณครูเมย์นะคะ มีชื่อเรื่องว่าดีมากจ้ะอ่าเด็กเห็นไหมคะว่านิทานของคุณครูเมย์เนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย อ่ามีพี่ยีราฟ มีลิง มีช้าง มีกระต่าย มีหมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเด็กๆขา อ่านิทานเรื่องนี้นะคะ ผู้แต่งนะคะก็คือคุณพัชรีมีสุคนนะคะ ส่วนภาพนะคะคือคุณวินิตยิสมันนะคะเด็กๆขาอ่าเด็กๆขาเดี๋ยวเรานะคะ ไปฟังนิทานกันนะคะเด็กๆขาอ่าดูซินิทานเรื่องนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันค่ะ เช้านี้ช้างน้อยโบโบ จะไปโรงเรียนกับเพื่อนๆ คือหมีฟูฟู ยีราฟยงโย ลิงยุกยิก และกระต่ายปุ๊กลุก อ่ะดูสิคะ มีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีทั้งเจ้าหมี มียีราฟ มีลิง แล้วก็มีกระต่ายนะคะ แม่ช้างเตรียมนมและขนมเค้กให้โบโบไปกินที่โรงเรียนด้วย ขอแบ่งให้เพื่อนๆกินด้วยนะครับ โบโบบอกแม่ แม่ตอบว่าดีๆแบบนี้ดีมากจ้า โบโบไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่ วิ่งไปแบบนั้นไม่ดีนะไม่ดีนะ แม่เตือน เดินดีๆนมก็ไม่หก ขนมเค้กก็ไม่เละ แบบนี้ดีมากเลย โบโบเชื่อที่แม่บอกอ่านี่นะคะ ทั้งหมดก็ค่อยๆเดินกันไป โรงเรียนนะคะเด็กๆขา มีทั้งกระต่ายมีลิงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ โบโบและเพื่อนๆวิ่งเล่นมาถึงถนนใหญ่ ทันใดนั้น มีรถตุ๊กตุ๊กคันหนึ่งแล่นผ่านมา วิ่งเล่นแบบนั้นไม่ดีไม่ดีนะ คนขับรถตุ๊กตุ๊กเตือน พวกเราสนุกนี้ครับโบโบบอก แต่ก็ต้องระวังนะคนขับรถตุ๊กตุ๊กย้ำ โบโบจึงเชื่อฟังและกล่าวขอบคุณคนขับรถตุ๊กตุ๊ก ถ้าไม่วิ่งก็ไม่หกล้ม นมก็ไม่หก ขนมเค้กก็ไม่เละ ดีดีแบบนี้ดีมากเลย อ่าเด็กๆเห็นไหมคะนี่เจ้าช้างยีราฟหมีลิงกระต่ายนะคะก็ค่อยๆเดินกันไปนะคะเด็กๆค่ะ โบโบและเพื่อนๆเดินมาถึงถนนอีกสายหนึ่งรถมากมายเลนขวักไขว่ ชิดในหน่อยจ้าแย่งกันขึ้นรถเมล์ไม่ดีนะ พนักงานเก็บเงินบอกโบโบบอกเพื่อนๆว่าดูสิพวกเขายืนเข้าแถวกันเป็นระเบียบเชียวดีๆแบบนี้ดีมากเลย อ่านี่นะคะเด็กๆเห็นไหมไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะเราก็ต้องต่อแถวเข้าแถวนะคะเด็กๆขาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเด็กๆขานี่แบบใน หนังสือนิทานเรื่องนี้เลย พอถึงทางแยกโบโบก็บอกเพื่อนๆให้รีบข้ามถนน ข้ามเลยพวกเรา ทันใดนั้นปี๊ด รีบข้ามโดยไม่ใช้ทางม้าลายไม่ดีไม่ดีตำรวจจราจรเตือน โบโบจึงเชื่อฟังไม่รีบร้อนก็ไม่หกล้ม นมก็ไม่หก ขนมเค้กก็ไม่เละ ดีๆแบบนี้ดีมากเลย อ่านี่นะคะ เด็กๆค่ะหากเด็กๆนะคะจะข้ามถนนแบบนี้นะคะเด็กๆอย่าเดินเองเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าบนท้องถนนเนี่ยมีรถวิ่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาจับมือแล้วก็เดินข้ามถนนนะคะพร้อมกับเอ่อมีสัญญาณให้รถหยุดนะคะแล้วเราสามารถจึงจะ เดินข้ามถนนหรือว่าข้ามทางม้าลายได้นะคะเด็กๆค่ะ หากเด็กๆวิ่งไปโดยที่ไม่มีคนดูแลหรือว่าไม่มีสัญญาณรถจอดรถรถให้จอดนะคะก็จะเกิดอันตรายรถเฉี่ยวชนเราได้นะคะเด็กๆค่ะ โบโบกับเพื่อนๆมาถึงโรงเรียนแล้ว คุณครูยืนรอรับเด็กๆอยู่หน้าประตู สวัสดีครับ โบโบกับเพื่อนๆยกมือไหว้ และกล่าวสวัสดีคุณครู คุณครูยิ้มทักทายเด็กๆ เด็กๆเดินเป็นแถวเรียบร้อยจัง ดีๆแบบนี้ดีมากจ้ะ อาเด็กเห็นไหมคะ โบโบแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเดินเข้าแถวเรียบร้อยเลยนะคะเด็กๆค่ะเข้าแถวเป็นรถไฟแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่สนามกับทางเดินมีเศษขยะเกลื่อนกลาดไปหมด สกปรกแบบนี้ไม่ดีนะ โบโบและเพื่อนๆจึงช่วยกันเก็บขยะไปทิ้ง เด็กๆมีน้ำใจช่วยกันเก็บขยะแบบนี้ โรงเรียนก็สะอาดเอี่ยมดี แบบนี้ดีมากจ้ะ คุณลุงพานโรงชมโบโบกับเพื่อนๆ อ่านี่นะคะเด็กๆขาเห็นไหม โบโบแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันเก็บขยะนะคะใส่ถังขยะนะคะอ่านี่เด็กๆคะหากเด็กๆนะคะเห็นขยะตามที่สถานที่ต่างๆนะคะเด็กๆก็สามารถช่วยนำขยะนะคะไปทิ้งในถังขยะแล้วก็จะทำให้สถานที่นั้นนะคะสะอาดน่าอยู่เลยนะคะเด็กๆค่ะหากเด็กๆทิ้งขยะแล้วเด็กๆก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ถึงเวลาเคารพธงชาติโบโบกับเพื่อนๆเข้าแถวเป็นระเบียบ ร้องเพลงชาติอย่างเบิกบาน ดีๆแบบนี้ดีมากจ้ะคุณครูชม อ่าเด็กๆเห็นไหมคะน่ารักมากๆเลย เด็กๆตั้งใจเรียนเรื่องเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะได้แก่ ฟิลิปปินส์พม่าลาวสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียกัมพูชาเวียดนามบรูไนไทย ดีๆแบบนี้ดีมากจ้ะคุณครูชม ถึงเวลาพักกลางวันช้างน้อยโบโบ หมีฟูฟูยีราฟยงโย ลิงยุกยิกและกระต่ายปุกลุกเข้าแถวรับอาหารอย่างเป็นระเบียบเลยนะคะเด็กๆขานี่เห็นไหมน่ารักมากๆเลย ไม่กินมูมาม ไม่หยอกล้อกัน อาหารก็ไม่หก เสื้อผ้าก็ไม่เลอะ ดีๆแบบนี้ดีมากเลย โบโบบอกเพื่อน นี่นะคะเด็กๆค่ะ หากเด็กๆนะคะได้มาโรงเรียนนะคะ หรือทำกิจกรรมใดๆนะคะ หากเด็กๆนะคะกำลังเดินต่อแถวกันอยู่ แล้วหากเล่นในแถวนะคะ ก็จะเกิดอันตรายนะคะเด็กๆค่ะ โบโบกับเพื่อนๆกำลังจะกลับบ้าน ทันใดนั้นรถโดยสารคันหนึ่งก็เข้ามาจอดใกล้ๆ โบโบกับเพื่อนๆยิ้มและโบกมือทักทาย พวกเขาก็ยินดีที่ได้เจอเพื่อนใหม่ ดีๆ แบบนี้ดีมากเลย โบโบยิ้มแป้น สวัสดีครับทุกคนอ่ะเด็กๆดูสิคะว่ามีใครบ้างคะเนี่ย มีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีทั้งเจ้าเป็ด เจ้าควาย สิงโต เสือ ควาย อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆกลับถึงบ้านและทำการบ้านเสร็จ ก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ทั้งรดน้ำต้นไม้ชุ่มฉ่ำ ปัดฝุ่นสะอาดเอี่ยม ถูบ้านเงาวับ กวาดบ้านหมดจด ปลูกดอกไม้เพลินใจ ดีๆ แบบนี้ดีมากจ้ะ พ่อและแม่ของโบโบชม อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งทำงานบ้านเก็บกวาดขยะปลูกต้นไม้น่ารักมากๆเลย เช้านี้โบโบและเพื่อนๆไปโรงเรียนอย่างมีความสุข พวกเราเด็กดี เย่เย่เย่ อาเด็กๆค่ะนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะเด็กๆค่ะนิทานที่มีชื่อเรื่องว่าดีมากจ้า อานิทานเรื่องนี้นะคะเอ่อดีมากๆเลย เพราะว่านิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรานะคะมีวินัยสร้างนิสัยนะคะให้ทำดีอ่าเห็นไหมคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังคำสั่งนะคะ แล้วก็เป็นเด็กมีน้ำใจน่ารักกับทุกคนรอบข้างนะคะเด็กๆค่ะ อ่านิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆค่ะ อ่าแต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยมีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่าหลังจากที่เราฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะ คุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมพิมพ์ภาพนิ้วมือกันนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ แล้วในนิทานเนี่ยมีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้างเอ่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะมีทั้งพี่ยีราฟพี่หมีพี่ลิงเสือ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ หลังจากที่ฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ โดยการพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือของเรานะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นกระดาษนะคะนี่นะคะสำหรับใช้พิมพ์ภาพลงไปนะคะแล้วก็มี พู่กันนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะแล้วก็มีปากกานะคะนี่นะคะสำหรับตกแต่งวาดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะก็มีสีน้ำนะคะนี่นะคะที่คุณครูเมย์เตรียมเอาไว้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ ที่วันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะมาทำกิจกรรมพิมพ์ภาพลายนิ้วมือเป็นรูป สัตว์ต่างๆนะคะเด็กๆค่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรา มาทำกันเลยนะคะเด็กๆค่ะเริ่มจากนะคะใช้นิ้วของเรานะคะนี่นะคะ อ่านี่นะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยว คุณครูเมย์นะคะจะใช้พู่กันนะคะ จุ่มน้ำ แล้วก็จุ่มสีนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ก็จะจุ่ม นี่นะคะเราใช้พู่กันนะคะจุ่มไปที่คุณครูเมย์เลือกสีเขียวนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูเมย์ก็จะทามาที่นิ้วมือตรงนี้ อ่านี่นะคะ แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือลงไปแบบนี้เลยนะคะดูซิว่าคุณครูเมย์จะทำเป็น อะไรเอ่ย อ่าอันนี้นะคะคุณเมย์จะทำเป็น ต้นไม้ใช่ไหมคะอ่ะสีหมดแล้วเดี๋ยวเราเติมสีหน่อยดีกว่าค่ะ อ่านี่นะคะต้นหญ้า นี่นะคะ อ่านี่ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณเมย์จะ ใช้พิมพ์ นิ้วมือนะคะสร้างภาพเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะแต่เดี๋ยวคุณเมย์ จะ ทำเป็นรูปต้นไม้ให้เด็กๆดูก่อนนี่นะคะเราก็ได้แล้ว จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำรูปต่อไปกันเลยค่ะ มีต้นไม้ต้นหญ้าแล้วใช่ไหมคะต่อมาคุณครูเมย์ก็จะทำดอกไม้ อ่าคุณครูเมย์ทำตรงนี้ อ่านี่ได้แล้วนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะเด็กค่ะตามจินตนาการได้เลย จุ่มสีชมพู อ่านี่นะคะเด็กค่ะ อ่านี่นะคะ ค่อยๆแปะหุ่นพิมพ์ภาพลงไปนะคะเด็กค่ะ แล้วเราก็จะได้ เป็นรูป เป็นรูปอะไรคะเด็กคะเด็กเห็นเป็นรูปดอกไม้หรือยัง อ่า นี่นะคะเราก็ได้เป็นรูปดอกไม้แล้วเห็นไหมคะเด็กคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเติมก้านเล็กน้อย เราก็จะเอาพู่กัน อ่า อ่านี่นะคะตกแต่งเพิ่มเติม อ่า นี่นะคะเราก็ได้ดอกไม้แล้วนะคะอ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำรูปสัตว์กันแล้วค่ะเด็กๆค่ะเริ่มจากที่ตัวแรกนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กทำรูป ยีราฟนะคะเด็กๆค่ะโดยที่เรานะคะเอาพู่กันนะคะ จุ่มลงไปที่สี เดี๋ยวคุณครูเมย์จะเลือกสีเหลืองนะคะ นี่นะคะคุณครูเมย์จุ่มสีเหลืองแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็ใช้มือของเรานะคะนี่ค่ะทาลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่นะคะทาแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเราทาแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะพิมพ์ภาพ ลงบนกระดาษแล้วนะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็พิมพ์ภาพลงไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะจากนั้นค่ะเราก็กดลงไปเลยค่ะ อ่าแล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะอ่านี่นะคะเดี๋ยวเรารอแห้งก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะมา ตกแต่งให้ดูเป็นรูปยีราฟนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเดี๋ยวตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆค่ะ อ่าตัวต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณเมย์จะทำรูป ช้างให้ดูนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆคะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาทำช้างกันนะคะเด็กๆคะเริ่มจากนะคะเอาพู่กันนะคะจุ่มสีได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะจุ่ม คุณครูเมย์จะใช้สี ส้ม ตักกันนี่คุณเมย์ นี่นะคะจากนั้นนะคะเราก็ ใช้นิ้วโป้งนะคะ อ่านี่นะคะ จุ่มลงตรงนี้เลย ปั๊มพิมพ์ภาพลงไปเลยนะคะเด็กๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ ยกมือขึ้นมา แล้วคุณเมย์ก็จะเติมงวงลงไปนะคะ อ่านี่นะคะได้ เป็นงวงแล้ว จากนั้นนะคะช้างต้องมีหูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะใช้นิ้วก้อยนะคะเด็กๆค่ะในการพิมพ์ภาพ เหมือนเดิมค่ะเอาสีน้ำนะคะมาเล็งไปที่นิ้วของเรา จากนั้นนะคะเราก็ปั๊มลงเลยค่ะ พร้อมกับกด นี่นะคะอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะจะเป็นหูของช้าง เดี๋ยวเรารอแห้งนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะมาตกแต่งหน้าตาให้ดูนะคะเด็กๆค่ะระหว่างนี้เราก็รอแห้งก่อน อ่าหลังจากที่เราทำยีราฟ ทำช้าง ต่อมานะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาทำพี่ลิงนะคะเด็กๆค่ะ มาค่ะเด็กๆค่ะเรามาทำพี่ลิงกันนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวคุณครูเมย์อ่ะเหมือนเดิมค่ะเราจุ่มสีกันค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูเมย์จุ่มสี จากนั้นทาที่นิ้วเรานะคะเด็กๆค่ะ อ่ะครูเมย์ให้พี่ลิงอยู่ตรงนี้ดีกว่า แล้วครูเมย์ก็ปั๊ม พิมพ์ภาพลงไปอะไรแบบนี้นะคะ อ่า อ่านี่นะคะทาตรงนี้ แล้วก็ปั๊มลงตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งนะคะเดี๋ยวเรารอให้แห้งก่อนนะคะเด็กๆค่ะ หลังจากพี่ลิงเสร็จแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวครูเมย์จะมาทำพี่กระต่ายนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเดี๋ยวครูเมย์จะจุ่มสี ทำเป็นพี่กระต่ายนะคะ จุ่มสีชมพู แล้วก็เอาสีนะคะมาทาที่นิ้วเรา จากนั้นนะคะครูเมย์ก็ พิมพ์ภาพลงตรงนี้เลย อืม อ่านี่นะคะเราได้หน้าแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็เติมหูลงไปค่ะ อืมแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็รอให้แห้งก่อนนะคะเด็กๆค่ะ อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะมาพิมพ์ภาพนิ้วมือนะคะเป็นรูปพี่เสือนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราใช้สี ส้ม นี่นะคะทาที่นิ้วของเรา นี่แล้วครูเมย์ก็จะ ปั๊มพิมพ์ภาพลงตรงนี้ นี่นะคะ นี่ต่อมานะคะเราก็จะทำหน้าของเสือนะคะ ตรง นี้ พิมพ์ลงไปเลยค่ะ อ่านี่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้แห้งนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งหน้าตาให้นะคะอ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำพี่หมูกันนะคะเด็กๆค่ะ ครูเมย์ล้างพู่กันก่อนนะ พี่หมู เหมือนเดิมค่ะ จุ่มสีนะคะ แล้วก็ละเลงสีลงบนนิ้วของเรา จากนั้นนะคะ ปั๊มพิมพ์ภาพลงตรงนี้เลยค่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะเด็กๆค่ะตามจินตนาการเลย นี่ของครูเมย์พิมพ์ภาพลงตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ พี่หมีของเรา อ่า เมื่อมีดอกไม้แล้วนะคะ จะต้องมีผีเสื้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาเด็กทำผีเสื้อ นี่นะคะ พิมพ์ภาพ เอาสีทาที่นิ้วของเรา ปั๊มลงตรงนี้นะคะ พิมพ์ภาพลงเลย นี่ อ่า สีไม่พอ อ่า นี่นะคะ เราได้ปีกสองข้างแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า นี่ แล้วก็ตรงนี้ อ่า นี่นะคะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ รอแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมลวดลายกันนะคะเด็กๆขา อ่า นี่นะคะเด็กๆขา การที่เรานะคะ นี่นะคะ จากที่ครูเมย์พิมพ์ภาพ เอ่อ นิ้วมือไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้แห้งแล้วนะคะเด็กๆขา สีของคุณครูเมย์ก็ได้แห้งแล้วนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะใช้ปากกาแท่งนี้นะคะ ตกแต่งนะคะเด็กๆขาให้มีรูปร่างหน้าตานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะ ตกแต่งเจ้ายีราฟนะคะเด็กๆค่ะ อ่า นี่นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ หน้าตาของเจ้ายีราฟนะคะเด็กๆค่ะ อ่า นี่นะคะ นี่ก็คือ หู เจ้ายีราฟใช่ไหมคะ นี่ก็ใส่ตา นี่แบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหม จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะ ตกแต่ง ลายให้เจ้ายีราฟ เพราะว่าเจ้ายีราฟนะคะ จะมีจุดๆ เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นขา ของเจ้ายีราฟ นี่นะคะคือเจ้ายีราฟของเรา คุณแม่ก็เติมเท้าให้เจ้ายีราฟนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะคุณแม่ก็จะเติมหาง อ่า นี่นะคะ ก็คือเจ้ายีราฟของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาเพิ่มเติมตกแต่งเจ้าช้างกันนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็ใส่ ตา นี่นะคะ ก็คือต่อไปก็คืองวง นี่นะคะงวง อ่านี่นะคะเราก็ได้เจ้าช้างแล้วนี่นะคะ ต่อมานะคะคุณจะเติมหน้าพี่หมู อ่าเด็กดูสิคะว่า เริ่มเหมือนพี่หมูยัง อ่านี่นะคะเด็กเห็นไหมคะเริ่ม อ่าเด็กเห็นหรือยังคะเริ่มเหมือนพี่หมูหรือยังเอ่ย ต่อมานะคะพี่กระต่ายนะคะเด็กๆค่ะนี่ อ่านี่นะคะ ตรงนี้ก็อ่ากระต่ายก็มีหนวด นี่พี่กระต่ายของเรานะคะเด็กๆค่ะอ่าต่อมาค่ะเดี๋ยวคุณจะ ตกแต่งเจ้าลิง เติมตา สองข้างนะคะ จากนั้นใส่จมูก ใส่หู ตรงนี้ อ่านี่ค่ะก็เป็นเจ้าลิงแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมานะคะคุณครูเมย์จะมาพี่เสือของเราตรงนี้ใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยนะคะคุณเมย์ใส่หูพี่เสือของเรา จากนั้นนะคะเราก็จะเติมตา ใส่จมูก ใส่ปาก แล้วก็เติมหนวด จากนั้นนะคะมันก็จะเติมลวดลาย นี่เสือของเรา จากนั้นนะคะคุณก็จะมาใส่ขา นี่นะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาใส่หางนะคะเด็กๆค่ะ นี่ อ่านี่นะคะเราก็ได้พี่เสือแล้ว อ่ายังมี ยังมีผีเสื้อใช่ไหมคะเด็กๆคะตรงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะ เดี๋ยวตรงนี้ อ่านี่นะคะเราได้ผีเสื้อแล้วนี่นะคะสุดท้ายคุณครูเมย์ก็ทำผึ้งให้ดูนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะผึ้งของเราคุณเมย์จะเติมตา นี่นะคะ ผึ้งของเรานะคะแล้วก็ มีแหลมแล้วมันก็ใส่ปีก อ่านี่นะคะเราก็ได้ สัตว์ต่างๆมีทั้งพี่ยีราฟพี่หมูพี่กระต่ายพี่ช้างผึ้งลิงเสือผีเสื้ออ่านี้ค่ะครูเมย์ก็เพิ่มเติมก้อนเมฆให้นะคะเด็กๆค่ะ อืม นี่นะคะเด็กๆก็สามารถ ทำรูปภาพนะคะตามจินตนาการได้เลยนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะคุณครูเมย์ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะหรือว่าจะทำตามแบบคุณครูเมย์ก็ได้นะคะนี่นะคะการบ้านสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะ คุณครูเมย์ นี่นะคะดอกไม้ นี่นะคะ อ่า อ่านี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่เด็กๆนะคะได้ฟังนิทาน แล้วก็เห็นสัตว์มากมายเลยนะคะ อ่าการบ้านวันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็เลยให้เด็กๆทำกิจกรรมศิลปะนะคะพิมพ์ภาพนิ้วมือ เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีรูปอะไรบ้าง ก็จะมีเจ้ายีราฟพี่หมู กระต่ายช้าง ลิงผีเสื้อ เสือ แล้วก็ผึ้งนะคะเด็กๆค่ะแล้วก็มีดอกไม้อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะคุณครูเมย์ก็ทำให้ดูเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆก็จะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับสีแล้วก็ศิลปะแล้วก็เรียนรู้สัตว์ต่างๆนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆอย่าลืมทำแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่งการบ้านคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็พาทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆค่ะอย่าลืม ทำมาส่งคุณครูเมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ